วันนี้นะคะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ที่เห็นเราออกมาข้างนอกกัน เพราะเราจะพาเพื่อนๆไปตามเทรนด์ที่มันฮิตสุดๆก็คือการสร้างแบรนด์หรือทำแบรนด์ cosmetic ของตัวเองนะคะเราสองคนนะคะก็อยากทำแบรนด์ลิปสติกของตัวเองนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราชอบลิปสติกกันมากๆแล้วคือมี plan จะมาทำนานแล้ว
ใช่ทีนี้มิลลี่ใส่ตัวนี้คือ B-Wax นะคะ มันจะทำให้ลิปของเรามันขึ้นแท่งได้ง่าย ตัวนี้มันจะทำให้แข็งตัว
ได้ค่ะ
ดังนั้นมิลลี่ จะต้องหล่อให้ได้ภายในครั้งเดียว รอให้มันเซ็ตตัว
โหที่นี่ดีนะจริงๆแล้วตอนที่เราไปศึกษาทำลิปสติกอะแค่ packaging อะไรอย่างเงี้ยคือมีราคานะคะ นี่เขามี packaging ให้ด้วยราคาคุ้มมากอะ
อันนี้คือใกล้มันจะเซ็ตตัวได้แล้ว เราจะเฉาะเอาส่วนเกินออกนะคะ
โหดูดิ อันนี้ก็ดูทำดูตื่นเต้นดีเนาะ ได้อยู่ดูดีดูดี
อันนี้ปักลงไปตรงๆให้สุดเลยค่ะ
โหโอ้พี่ทำว่าเนี้ยนี่ก็ได้สองมือดิ
ตรงๆนะ ถ้าเบี้ยวปุ๊บมันหักนะ
ตรงๆนะเบี้ยวดูตรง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 แล้วตรงตรงดึงเลยเหรอคะ
รูดขึ้นมาเลยค่ะ
ว้ายดูสวยจังเลย